แล้วไอ้ช่องนี้นะครับมันไม่ได้ทำช่องเดียวนะครับมันทำอยู่ 3-4 ช่องนะครับเท่าที่ผมตรวจสอบเจอนะครับไม่รู้ว่าที่ผมตรวจไม่เจอจะมีอีกกี่ช่องนะครับเพราะฉะนั้นดูข่าวก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับช่วงนี้มีกระแสข่าวที่กำลังมาแรงอยู่ข่าวหนึ่งนะครับก็คือบอกว่าใครที่เป็นเจ้าบ้านตามสำเนาทะเบียนบ้านนะครับจะได้รับเงินเยียวยาคนละ 15,000 บาทนะครับข่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่นะครับไปรับชมกันได้เลยครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับมีชื่อเป็นเจ้าบ้านได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาทจริงหรือเป็นข่าวของวันที่ 23 มิถุนายน 2565 นะครับตามที่มีการเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ต่างๆเกี่ยวกับประเด็นเรื่องผู้ที่มีชื่อเป็นเจ้าบ้านได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาททางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จจากกรณีที่มีการแชร์ข้อมูลบนสื่อสังคมออนไลน์ถึงมาตรการเยียวยารอบใหม่ระบุว่าใครเป็นเจ้าบ้านรับเงิน 15,000 บาทเริ่มจ่ายวันพรุ่งนี้รีบดูก่อนเสียสิทธินั้นทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังได้ชี้แจงว่าข้อมูลข้างต้นไม่เป็นความจริงขณะนี้คณะรัฐมนตรีหรือครม.ยังไม่มีการอนุมัติเงินเยียวยาสำหรับใครที่เป็นเจ้าบ้านจะได้รับเงิน 15,000 บาทตามที่มีการแชร์แต่อย่างใด ข้อมูลณวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆและเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลัง สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.mof.go.th หรือโทร 1689 บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือข้อมูลที่ถูกนำมาแชร์ไม่เป็นความจริงขณะนี้ยังไม่มีโครงการเงินเยียวยา 15,000 บาทตามที่มีการแชร์แต่อย่างใดนี่นะครับภาพจากเว็บไซต์ Anti Fake News ของกระทรวง ICT นะครับนี่นะครับเป็นหนึ่งในปกคลิปที่เขาเอาข่าวปลอมมาเผยแพร่นะครับล่าสุดใครเป็นเจ้าบ้านรับเงิน 15,000 พรุ่งนี้เริ่มจ่ายรีบดูก่อนเสียสิทธิ์ที่ผมบอกว่าหนึ่งในหลายๆคลิปนะครับเพราะว่าไอ้คลิปนี้นะครับมันไม่ได้มีแค่คลิปเดียวมันมีหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับเงิน 15,000 บาทนะครับผมจะพาไปดูต้นตอที่อยู่ใน YouTube นะครับนี่นะครับต้นตอของข่าวปลอมก็มาจากช่องนี้นะครับเล่าข่าวสตูดิโอช่องนี้นะครับเรียกได้ว่ามันเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับณปัจจุบันนี้ถ้าท่านเข้าไป search ดูตามชื่อนี้นะครับท่านจะเห็นชื่อช่องนี้นะครับแต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ต่อๆไปถ้าท่านไป search อาจจะไม่เจอแล้วนะครับมันก็จะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยนะครับและนี่คือคลิปในช่องนี้นะครับที่ผมแคปหน้าจอมาฝากท่านผู้ชมนะครับลองดูนะครับเรียกได้ว่าข่าวของช่องนี้ปลอมล้วนๆนะครับนี่คือคลิปล่าสุดของเขานะครับเมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับกำหนดวันแจกเงิน 5,000 สิ้นเดือนเงินเข้าทันทีไม่ต้องลงทะเบียนรีบดูนี่นะครับ1ชั่วโมงที่แล้วบอกว่ารัฐบาลจะแจก 5,000 นะครับแล้วนี่ก็7ชั่วโมงที่แล้วนะครับครม.เคาะแจกเงินรอบใหม่เยียวยา 3,000 อีก3วันเริ่มโอนงวดแรกแล้วพอมาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ13ชั่วโมงที่ผ่านมาแจ้งข่าวด่วนแจกเงินอีก3เดือน 3,600 เข้าบัญชีกลุ่มนี้รับก่อนพรุ่งนี้ทันที นี่แจกพรุ่งนี้อีกแล้วนะครับและมาดูคลิป1วันที่ผ่านมานะครับบัตรคนจนรับเงิน 1,000 บาท3เดือนได้ทั้ง2กลุ่มเงินสดกดออกมาใช้ได้เลย นี่ก็อีกพันนะครับแล้วพอมาดู1วันที่ผ่านมาเช่นกันนะครับเคาะผ่านแล้วเยียวยา 7,000 สิ้นเดือนเริ่มโอนเงินแบ่งจ่าย2งวดรีบดูด่วนคลิปนี้ก็บอกว่าสิ้นเดือนได้ 5,000 นะครับคลิปนี้ก็บอก 7,000 ได้สิ้นเดือนเช่นกันนะครับสังเกตนะครับนี่แค่วันเดียวนะครับเดี๋ยวก็แจก 5,000 เดี๋ยวก็แจก 3,000 เดี๋ยวก็แจก 3,600 รัฐบาลนี้เงินเยอะมากนะครับแจกวันละ3รอบนี่ก็คลิป1วันที่ผ่านมาเช่นกันนะครับเยียวยา 6,000 แบ่งจ่ายเงิน3งวด กลุ่มตกค้างเคาะแจกพรุ่งนี้เริ่มโอนเข้าบัญชี สังเกตนะครับไอช่องนี้มันจะเน้นคำว่าพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าคำว่าพรุ่งนี้นี้คนส่วนใหญ่จะอยากกดเข้าไปดูนะครับว่าพรุ่งนี้จะได้เงินนะครับทำให้ยอดคนที่กดเข้าไปดูจะมากขึ้นกว่าปกตินะครับสังเกตนะครับ6คลิปนี้ยอดเงินแจกของรัฐบาลไม่ตรงกันสักยอดนะครับเรียกว่าแจก6คลิปก็แจก6อย่างนะครับพอมา6วันที่ผ่านมานะครับคนละครึ่งอนุมัติผ่านเฟส5 3,000 ทั้งใหม่เก่าพรุ่งนี้เริ่มโอนงวดแรก นี่ แจกคนละครึ่ง 3,000 อีกแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเฟส5ตอนนี้รัฐบาลไม่ได้อนุมัตินะครับ ดีไม่ดีอาจจะไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วนี่ก็มีอีกตารางเงินเข้าประจำเดือนมิถุนายน2กลุ่มรับ900เคาะแจกงบปี65รีบดูนี่ก็แจกเงิน3กลุ่มรวม 5,000 บาทเงินสดโอนเข้าบัญชีพรุ่งนี้รับเงินทันทีทุกคน แล้วนี่9วันที่ผ่านมากลุ่มนี้ต้องดูรับเงิน 3,000 อนุมัติแจกเงินสดเพิ่มพรุ่งนี้โอนเข้าบัญชีส่วนใหญ่จะพรุ่งนี้โอนนะครับยอดนี้ 3,000 พรุ่งนี้โอน9วันที่แล้วนะครับพอมา7ชั่วโมงที่แล้วก็ 3,000 เหมือนกันนะครับแต่อีก3วันโอนแล้วข่าว10วันที่ผ่านมารัฐบาลไฟเขียวเยียวยาเงินสด 5,000 10 ล้านคนพรุ่งนี้เริ่มโอนงวดแรกนี่ก็พรุ่งนี้อีกแล้วนะครับและนี่ก็คลิปเยียวยาเจ้าบ้านอีกเช่นกันนะครับเยียวยาเจ้าบ้านคนละ 15,000 พรุ่งนี้เงินโอนเข้าบัญชีรีบดูก่อนเสียสิทธิ์รับเงินนี่นะครับคลิปนี้คนดูถึง 180,000 นะครับ11วันที่ผ่านมาแล้วคลิปนี้ก็บอกว่าเยียวยา 2,500 เข้าบัญชีนี่ก็แจก 3,000 3 กลุ่มรับเงินสดนี่ก็แจก 5,000 3 กลุ่มอันนี้ก็เยียวยาเจ้าบ้านอีกแล้วนะครับ 15,000 บาทแบ่งจ่าย3งวดอันนี้ก็ไฟเขียวช่วยเหลือบัตรคนจน800 บาทวันที่10มิถุนายนจำกัด 1.2 ล้านสิทธิ์ชัดเจนเคาะผ่านงบเยียวยา3กลุ่มเดือนมิถุนายน 3,000 ถึง 5,000 ลงทะเบียนผ่านเว็บเห็นไหมครับข่าวของช่องนี้นะครับ เล่าข่าวสตูดิโอ 18 คลิปล่าสุดของเขานะครับเรียกว่าข่าวปลอมล้วนๆนะครับไม่มีข่าวจริงปนเลยนะครับแล้วไอ้ช่องนี้นะครับมันไม่ได้ทำช่องเดียวนะครับมันทำอยู่ 3-4 ช่องนะครับเท่าที่ผมตรวจสอบเจอนะครับไม่รู้ว่าที่ผมตรวจไม่เจอจะมีอีกกี่ช่องนะครับเพราะฉะนั้นดูข่าวก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับข่าวของไอ้ช่องนี้นะครับโดนร้องเรียนโดน YouTube ลบไปหลายครั้งหลายรอบแล้วนะครับเรียกว่าทุกช่องของมันโดนลบหมดนะครับแต่เจ้าตัวก็ยังไม่โดนดำเนินคดีนะครับทุกวันนี้ก็ยังทำคลิปหลอกชาวบ้านไปวันๆนะครับก็ไม่เข้าใจนะครับช่องแบบนี้ทำไมรัฐบาลปล่อยให้ทำออกมาได้ทุกวี่ทุกวันนะครับแล้วสุดท้ายก็ต้องมาเดือดร้อนกระทรวง ICT มาทำข่าวแก้ไขชี้แจงชาวบ้านชาวช่องไปเรื่อยๆนะครับทำไมไม่ไปจับไอ้คนทำคลิปนี้มาดำเนินคดีก็ไม่ทราบนะครับหรือถ้าจับมาแล้วเดี๋ยวทางกระทรวง ICT จะไม่มีงานทำหรือไงมันก็ไม่ทราบนะครับไอช่องนี้มันก็ทำข่าวปลอมมาได้ทุกวี่ทุกวันนะครับแต่ก็ไม่เคยเห็นมันโดนดำเนินคดีนะครับมันก็ยังทำข่าวออกมาได้ทุกวี่ทุกวันช่องก็ยังเป็นช่องเดิมๆนะครับถ้าเขาจะสืบว่าใครเป็นเจ้าของช่องก็ง่ายทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่สืบหรือไม่จัดการสักทีนะครับ